อ่ะว่าไงวัยรุ่นพบกับผมเช่นเคยฮะเซลล์ฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้จะพามาชมเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ Black นะครับ หรือว่าสีดำนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นคศ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะท่านผู้ชม เดี๋ยวพามาชมรอบคันก่อนเลยดีกว่า สภาพนางฟ้าอีกแล้วนะครับ แทบไร้ริ้วรอยนะครับ ใสๆคันนี้ แถมวิ่งน้อยด้วย ไมล์โคตรน้อย ผมบอกเลยคันนี้ มาไล่ของแต่งกันเลยดีกว่า นี่เลยเด่นๆ การแฮนด์จะเป็นของ อาร์ ซี บี นะครับ Racing Boy นะ แล้วก็กันสะบัดนะครับ ได้ของ วาย เอส เอส พร้อมขาจับตรงรุ่นนะครับ มาข้างหน้าเลย ชิวหน้าทรงซิ่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็กระจกวิงเลตนะ ตรงรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะ นี่ก็ยังมีวิงเลตอีก เอาแบบว่าจุกๆเลยคันนี้ของแต่ง กาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำไทเทนะท่านผู้ชม แล้วก็นี่กันล้มซ้ายขวานะครับ แล้วก็ท่อ ท่อจะได้เป็นท่อกระป๋อง ปลาย สองจุดห้า นะครับ คาร์บอนนะ ท้ายสั้นนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะ มาหน้าไมล์กันเลยดีกว่า บอกเลยวิ่งโคตรน้อยอะคันนี้ วิ่งอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าโลเท่านั้นท่านผู้ชม เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องเสียงท่อครับเสียงเครื่องเงียบๆเลยครับผม เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันต่อเลยครับอ่าพอเป็นพิธีนะท่านผู้ชม สำหรับใครนะครับที่กำลังหาเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ สีดำหล่อๆดูแบบนี้ ร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อีกแล้วนะท่านผู้ชม ก็ไปติดตามที่เพจเราได้ เพจเรามีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ สภาพนางฟ้านะ ไมล์น้อยนะครับ สภาพนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ก็รีบเลยให้ไวรีบจองนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ